ออยธนาปาดน้ำตาเล่าเรื่องความรัก ลั่นไม่คู่ควรกับเขา เจ็บหนักได้แต่ร้องไห้กับเพื่อน ออยธนาปาดน้ำตาเล่าเรื่องรัก ลั่นไม่คู่ควรกับเขา เจ็บหนักได้แต่ร้องไห้กับเพื่อน มาเล่าเรื่องความรักที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ในรายการพาน้องมาร้องไห้ งานนี้พระเอกหนุ่มออยธนา สุทธิกมล ถึงกับปาดน้ำตาร้องไห้กับความรัก ที่ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตว่า รักครั้งนี้เป็นช่วงวัยรุ่น และสอนอะไรเราหลายอย่าง ตอนนั้นเป็นนักร้องแล้ว คนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าความรักมันต้องเป็นแบบนี้ เขาเป็นคนนอกวงการ ตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบ พอเริ่มเป็นนักร้องผมก็เริ่มลอย มั่นใจในตัวเองพราว คนเริ่มดังใหม่ๆก็หลงตัวเอง ผมไปตัดผมแถวสุขุมวิท ก็ทักๆและขอถ่ายรูป หลังจากนั้นเราก็คุยกัน แต่ตอนนั้นผมก็มั่นใจในว่าตัวเองหล่อ ก็เลยคบเผื่อเลือก มีหลายคน ความคิดตอนนั้นเรารู้สึกว่าไม่อยากเลิกกับใคร อยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตน คนที่อยู่กับเรา อยากจะเลือกคนที่ดีที่สุด เหมาะสมกับเราที่สุด ก็เลยคุยหลายคน ก็ปรึกษาเพื่อนสนิทว่าคนนี้เป็นไงเหมาะกันไหม เข้ากับเราได้ไหม ส่วนมากผมก็อยากให้เขาเข้ามาอยู่ในสังคมเรา มาดูว่าเราเป็นยังไง ค่อยๆคุย พอไม่ใช่ก็ค่อยๆเฟดไป จนสุดท้ายเขาใช่ที่สุดแล้ว เป็นวันเดียวกับที่เขาบอกว่าอยากคุยกับเราก็ไปหาเขาที่บ้าน เพื่อนเขา เราตั้งใจจะคุยกับเขาคนเดียว แต่ว่าเขาคุยกับผม บอกว่าที่ผ่านมารู้ว่าเราคุยกับคนโน้นคนนี้ แต่เขาไม่ว่าอะไร ดูว่าเราจะทำยังไง ปาดน้ำตา แล้วเขาก็บอกว่าเราทำตัวแบบนี้ไม่ดี เราก็รู้สึกมันตรงหมดที่เขาพูด ก็รู้สึกว่าตัวเองแย่จริงๆ พอเขาหมดเรากลับพูดไม่ออก คือเขาจะบอกเลิกเรา ที่ไม่ได้อธิบายให้เขาฟังว่าเราเลิกเขาแล้ว เพราะมันจุกพูดไม่ออก เราพูดไม่เก่ง รู้สึกตัวเองละอาย ไม่คู่ควรกับเขา เพราะทำตัวแย่ๆ ก็กลับบ้านร้องไห้ ขับรถบนทางด่วนร้องไห้เช็ดน้ำตา มันให้บทเรียนเราว่าวิธีการคิดแบบนี้ไม่ได้ถูกต้อง การที่เราจะทุ่มเทกับใครสักคน แต่เราก็เลือกแบบเผื่อเลือกไว้ บางทีเขาก็มองว่าเขาก็ไม่ใช่ช้อยสำหรับใคร ตั้งแต่นั้นมาก็รู้สึกว่าไม่เอาใครเป็นช้อย ก็คบทีละคน ใช่ไม่ใช่ก็เลิก ก็ค่อยไปคบคนใหม่ เป็นการให้เกียรติคนที่เราคบด้วย นับตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยพูดกับเขา ไม่เคยบอกว่ารู้สึกอย่างไร ได้แต่บอกกับเพื่อน ร้องไห้กับเพื่อน ขอบคุณที่มาของข่าวจากมติชนออนไลน์ มติชน ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช